บอยกลับบ้านเราเถอะ ไหนตกลงกันแล้วไงว่าจะเลิกให้ได้
เลิกมาอยู่กับกูทีมึงอ่ะไม่ใช่พี่กูหรอก กูรู้เงินพ่อแม่มึงเก็บไว้คนเดียว ตั้งแต่พ่อแม่ตายกูไม่เคยเห็นเป็นพี่เลยสักครั้งรู้ป่ะ กูรู้มึงก็แค่อายที่มีน้องเป็นขี้ยากูเกลียดมึงแล้วมาอยู่กับกูที กูออกจากชีวิตมึงมึงน่าจะดีใจมากกว่าไม่ใช่เหรอฮะไปไปไป ไป แล้วอยู่กูที่
ตอนนั้นผม รู้แต่ว่า ต้องทำยังไงก็ได้เพื่อให้พี่เกลียดผม แล้วมันเลิกยุ่งกับผมสักที ผมจะได้ ไปหาเสพได้ผมใจแทบขาดถ้าไม่ได้เสพมัน จริงๆ พี่เขาก็หามาให้ผมเสพอะนะแต่มันปริมาณน้อยไงเพราะแกต้องการให้ผม ค่อยๆลด แล้วก็วันๆก็อยู่แต่บ้านเอาจริงๆนะคนที่ติดยาเนี่ยร้อยทั้งร้อยอยากเลิกทุกคนแต่เอาชนะมัน ไม่ง่ายครับ ฤทธิ์ของมันทำให้ผมประสาทหลอน ตอนนั้นผมยังวัยรุ่นอยู่แล้วก็เครียดเรื่องเรียนด้วยไงครับประกอบกับอยากลองด้วยแหละ รู้สึกผิดมาก พอหายเมาก็ถามตัวเองว่า ทำไปได้ยังไงวะเนี่ยผมทำให้แกเสียใจมานานมากพอละทั้งที่ แกทำเพื่อผมมาตลอดแต่ผมกลับทำร้ายแกเสมอแกยังรักผม อย่างไม่มีเปลี่ยนแปลงแกทำหน้าที่แทนพ่อแม่ผม ได้ดีจริงๆครับไม่รู้สึกแย่ได้ยังไงที่เห็นแกเจ็บเพราะการกระทำของเราเราควรทำสิ่งที่ดีเพื่อคนที่เรารักบ้าง ไม่ใช่เหรอจริงอยู่ว่าพอเสพมันทำให้เราหายเครียดแต่ก็แป๊บเดียวเท่านั้นแหละพอหลังจากหายเมาปัญหามันก็ยังคงอยู่ที่เดิมแถมปัญหาหลังเสพก็มีมาเพิ่มอีกสารพัด ฉะนั้นผมต้องเลิกให้ได้จริงๆสักทีอย่างเด็ดขาดในเมื่อเลิกเองไม่ได้ ก็ต้องหาตัวช่วยครับ ยาของหมอช่วยได้จริงๆครับช่วยให้เราหายเสี้ยน ช่วยให้จิตใจเรามั่นคงขึ้นไม่วอกแวก อยากจะบอกตรงนี้เลยนะครับว่าครอบครัวไหนเนี่ยที่มีลูกหลานติดยาผู้ปกครองเนี่ยต้องมีส่วนช่วยเหลือมากๆเลยนะครับ พี่ชายผม
คือผู้ปกครองต้องไม่ดุด่าและซ้ำเติมเขานะครับ ต้องให้อภัยและให้กำลังใจเขามากกว่าคือต้องอาศัยความเข้าใจลูกหลานที่ติดยาให้มากๆด้วยนะครับ ว่าเขากำลังป่วยจิตใจอ่อนแอไม่สามารถรับมือกับผีร้ายที่อยู่ในยาเสพติดโดยลำพังได้หรอกนะครับเขาถูกมันครอบงำชักจูงให้กลับไปหลงไหลได้ตลอดเวลา เพราะอิทธิพลของมันอยู่เหนือจิตใจของคนเสพมากจริงๆน้องผมถึงชอบพูดว่า
คนไม่เคยเสพไม่มีทางรู้หรอกและในขณะที่ผมต้องกลับไปบำบัดเองต่อที่บ้าน
คนไม่เคยเสพไม่มีทางรู้หรอก
ผม ก็กลับไปติดอีกจนได้ อีกหลายครั้ง
ฉะนั้นเราต้องตัดเพื่อนกลุ่มที่เขาเสพออกจากชีวิตเขาให้ได้ก่อน ยิ่งถ้าได้ออกจากชุมชนแวดล้อมเดิมๆได้ยิ่งดีครับ แล้วก็พยายามหากิจกรรมให้เขาทำเขาจะได้ไม่มีเวลาไปคิดฟุ้งซ่านเสพอีก และที่สำคัญคือเราต้องสละเวลาให้เขามากๆ คอยประคองใจเขา และเฝ้าระวัง อย่าให้ห่างครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ และจะได้ประสานใจเขาได้ทันท่วงที
ส่วนใหญ่ที่เลิกได้ก็ไปเสพใหม่ทั้งนั้น เพราะหลายคนเลิกได้แล้ว แต่ก็ยังนอนร้องไห้ เพราะคิดถึงมันก็มีสุดท้ายก็ต้องกลับไปเสพใหม่ คือตัวยาของหมอเนี่ยแม้จะช่วยให้ร่างกายเราเลิกได้ แต่ใจเราเนี่ย มันเลิกยาก มากนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่เคยเสพเนี่ยอย่าริลอง เพราะเดี๋ยวจะเลิกไม่ได้ แล้วอย่าบอกนะครับ ว่าเล่นนิดเดียว ไม่มีทางติดหรอก ชื่อของมันก็บอกอยู่แล้วว่า ยาเสพ...ติด ถ้าจะให้นิยามสั้นๆน่ะเหรอ ก็ ลองอะมันง่าย เลิกอะมันยาก เพราะตอนแรกเนี่ยมันจะดูเหมือนสวรรค์ แต่หลังจากนั้น นรกล้วนๆ